<laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูน้ำลายหกแล้วครับเพื่อนๆดูพี่แดงน้ำลายหกแล้วเนี่ย เมื่อวานยิงนะเมื่อวานฝนตกยิงนะ ร้านหมูปิ้งไม่มาขาย ร้านไก่ย่างไม่มาขายเอาปลาทูมาให้พี่แดงยิงครับพี่แดงไม่กินวันนี้น้ำลายหกเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พี่สามสวัสดีครับสวัสดีนั่งก่อนนั่งก่อนพี่สามนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยว ให้นั่งก่อนโอ้ยน่ารักจังเลยดูเพื่อนๆดู พี่สามนี่ฟังรู้เรื่องนะครับ สื่อสารรู้เรื่อง อ่ะเดี๋ยวเอาครับอ่ะ ไป แดงเร็วแดง แดง แดงมาเร็วลูกเร็วแดง หมูปิ้ง เดี๋ยวพี่สามนั่งก่อนพี่สาม อ่ะเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่ะ ค่อยๆกินค่อยๆกิน โอ้ยดูพี่สามผม กินแบบอร่อยเลย แล้ว เนี่ยเพื่อนๆ ทำเท่าที่กับเราทำได้นะเพื่อนๆนะ ช่วยเพื่อนร่วมโลกครับ ทำได้เท่าที่ทำไหวครับอ่ะพี่สามอ่ะ อร่อยจังเลย อ่ะพี่แดงครับพี่แดง อ่ะ อุ้ย ฉลาดจังเลยเหยียบดึงไม้ออกเองได้ อุ้ยขอโทษขอโทษไม่ได้เอาไม้ออกให้ดู เพื่อนๆดูพี่แดงเขาเอาไม้ออกเองได้เพื่อนๆดู เก่งจังเลยอ่ะ ขอโทษขอโทษเดี๋ยวผมเอาไม้ออกให้ โอ้ดีใจจังเลยดูเขากินโอ้ฉลาดมากครับเพื่อนๆดู